ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Love Entertain คนรักความบันเทิงโดยหลิวซินอ้ายกลืนในลี้มีโมทมอ้ายชา ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ